พันห้ามาครับผม เล่นมาซ้ายบ้านครับ เพื่อนๆอยากเห็น โอเค มาซ้ายจุดเด่นของมันก็คือบุกแรงนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าคนที่เขารับมือเป็นเนี่ย มันจะ มันจะบุกแล้วมันจะติดขัดนะท่านผู้ชม ถ้าเขาแบบคนที่รับมือเป็นอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าเขารับมือเป็นไหม หน้าขุนมีรูโบแล้วเห็นไหม <laughs> เจาะรูให้หมดครับ ไม่ดันหรอก ถ้าจะเจาะรู เจาะรูอย่างเดียวแหม มาดงมาดันอะไร หน้าขุนครับ ดันขึ้นไป <laughs> ไม่กล้ากินเหมือนกันเหรอ ไม่กล้ากินเหมือนกันสินะ มาครับ ที่เดินอย่างนี้เพราะว่า <laughs> ขุนแม่งหนีเลยเว้ย ขุนหนีเลยเหรอ ที่เดินอย่างนี้เพราะว่าเอาม้าไปผูกเรือนะท่านผู้ชม เดี๋ยวโดนกินสอง มาแล้วม้ามาใหญ่แล้วเนี่ยละม้าซ้าย ม้ามาใหญ่แล้ว <laughs> นั่นแน่ ทำอะไรเหรอจ๊ะ พยายามให้เราดันขึ้นไปได้ครับผม เดี๋ยวผมเอาม้าฟันโคนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวโคนเราจะได้ไหลขึ้นไป อย่างนี้เลยท่านผู้ชม ปึ้ม โคนเราจะได้ไหลได้นะครับ ไหลไหลไหลโคนไหล ต่ออะไร ตรงมาต่ออะไร อุดครับ อุด โอ้โห หลายตัวจังนะ อย่างนี้หน่อยดีกว่า อย่างนี้หน่อยดีกว่าท่านผู้ชม จูบเลยครับ จูบเลย กินลูกเข้าไป กินครับผมเอาเรือกินเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าคนเรามาอยู่ตำแหน่งสูงแล้ว <laughs> ทำไรจริงๆเขาต้องรีบเดินมาท่านผู้ชมไม่ใช่รีบเดินขุน เพราะว่าม้าผมมันกระโดดไว เห็นไหมโดนแล้วเนี่ยเห็นไหม โดนเบี้ยฟรีเห็นไหม <laughs> ใครจะไปกินเรา กินครับ อ้าวอย่างนี้ก็สบายเลยครับ คนเขาลงมาไม่ได้เลย <laughs> มาครับผม รอให้มาเขากระโดดลงหน้าเม็ดนะครับ เฮ้ยไม่โดดเหรอ ไม่โดดหน้าเม็ดเหรอมาครับ อืม มาครับ มาครับ สนใจทีมเบียร์ไหมครับ โอ้โหแม่งงับหัวเลยเว้ย อ่าโดดงับหัว แป๊บหนึ่งนะเราจะทันไหมเนี่ย อืม ไม่ทันเว้ย ชักหนีชักหนี มาครับ มาครับ มาครับผม ไปละ ไม่ทันละ เฮ้ยแม่งทันนี่หว่า เม็ดแม่งไปทัน อ่ะมาครับมาเหมือนเดิม เม็ดทันแต่คนอาจจะไม่ทัน <laughs> มาครับอ้อมครับ ไปครับเม็ด นะขยับนิดนึง ค่อยๆบีบ <laughs> มาครับ เดี๋ยวค่อยๆบีบนะท่านผู้ชมค่อยๆบีบ เพราะเขาถอนเม็ดถอนโคนไม่ได้ไงเนี่ยมันเป็นความอึดอัด มันค่อยๆบีบเข้าไป ค่อยๆบีบ ถอนเม็ดไม่ได้ คนมันถอนเม็ดไม่ได้ มันอึดอัด แล้วเดินไม่เดินโคนไม่ได้ อึดอัด มาครับ ตัวทำร้ายร่างกายมาแล้ว <laughs> หนีแล้วเว้ย หนีแล้ว หนีแล้ว อ่า ตัวทำร้ายร่างกาย ไปครับเม็ด มาครับ นะครับ ตัวทำร้ายร่างกาย แน่ ต่อดีครับ ทำร้ายร่างกายครับ กินครับผม กินแล้ว หงายก็หงายก็จบแล้วนะเนี่ย เบี้ยสองตัวม้าหนึ่งตัว สบายโบ กินครับ ลุกครับ ตั้งป้อมครับ นะครับ นะครับ ดันขึ้นไป อยู่ตรงนั้นแหละ มาครับ หงายเข้าไป มันจะต้องฉึกเดียวตุยนะ ไม่ตายว่ะ ม้าเรายังไม่ได้วนลูป โอเค
มา เบี้ยขึ้นไป เน้นมาครับ ดันขึ้นไปโคนไปเร็วดันขึ้นไปครับ มามาเร็ว โอ้กินเบี้ยเราเว้ย เบี้ยริมครับเบี้ยริม เบี้ยริมครับเบี้ยริม โอ้ไม่สนใจเลยเว้ย อ่ะมากระจายกำลังโคน เบี้ยริมครับเบี้ยริม สนใจหน่อยซิ ดูซิจะทำไง เราจะเจาะเบี้ยเบี้ยใกล้ขุนก่อนนะครับเป็นการเจาะรูนั่นเองนะผู้ชม กินครับ ไม่ยอมสนใจเว้ยเฮ้ยเจาะรูเราชอบเจาะรูเราเป็นนักเจาะรูนะครับ เอาเอาเอาเม็ดเราขาดนี่หว่า อืม เม็ดเราขาดเว้ยเฮ้ย ถอยก่อนครับเม็ดขาดครับ แทงก่อนครับม้ามันเกะกะ อ่ะกลับมาใหม่ครับ <laughs> เฮ้ยหนีแล้วเว้ย หนีแล้วกินเข้าไป โขนขึ้นครับ ทำอะไร ต่อเหรอต่อเลย มาครับ กินสองเปล่าสนใจไหม ไม่สนใจเหรอ อืม มาครับ ดันขึ้นไป นั่นแน่อ่าหน้าคุณนิดนึงให้ตกใจเล่น มาผิว นั่นแน่ เจ้าพลาดแล้วแหละน้องจ๋า อย่างนี้เลย โอ้แม่งชิงลูกก่อนโถ เซงจอส ทำอะไรของเจ้า กินเปล่ากินเปล่า ไม่กินเว้ยเป็นการแลกมา อ่ะมารวมพลังครับ เจ้าโดนลุกแน่ ลุกเข้าไป เสร็จครับผม ยังไงเขาก็ต้องโดนลุกกินเรือนะครับ <laughs> ยังไงเจ้าก็ต้องโดนแหละมา กินเรือครับ หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ อืมกินเลยเปรี้ยว กินแล้ว <laughs> เอาไว้ครับเก็บเรือไว้ใช้เปล่า อ้าวยอมเสียเรือเว้ยเฮ้ย เฮ้ยยอมเสียเรือว่ะ กินครับ หนึ่งทีครับ อ้าวหายครับ เรือรอดว่ะ เจ้าแพ้แล้ว ลีลาจนอดกิน ฮึมหายหมด น่าจะเทมาก็แหละ กิน